อย่างน้อยเราก็ไม่ควรตื่นเต้นจนเกินไป ปีเก่าปีใหม่ มันเป็นเพียงกาลเวลา
ปีใหม่
ส่วนตัวเราก็ต้องดำเนินชีวิตกันต่อไป ด้วยความไม่ประมาท บาลีที่อาตมาภาพได้ยกขึ้นเบื้องต้นว่า อสัชชายมลามันตา ซึ่งแปลได้ใจความว่า ความรู้ มนต์พิธี ความรู้เรื่องราวต่างๆ ถ้าเราไม่นำมาเล่าให้ลูกหลานได้ฟัง มันก็จะเป็นมลทิน ก็คือหลงลืม เรื่องกิน ของกินไม่กินมันก็เน่า ของเก่าไม่เล่ามันก็ลืม คนโบราณเขาก็ว่าอย่างนั้น เรื่องใดๆ ก็ตาม ความรู้ที่เรามีอยู่ เราก็ต้องนำไปถ่ายทอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีต เรื่องปัจจุบัน โดยเฉพาะแนวทางการปฏิบัติ แนวคิดที่เราพอจะแนะนำลูกหลานได้ เราก็ต้องนำไปถ่ายทอด เราก็ต้องนำไปสาธยาย นำไปพูด ให้ลูกหลานได้รู้ ได้จด ได้จำ นี่แหละ ตลอด 1 ปี มีเหตุการณ์ใดๆ เกิดขึ้นบ้าง เราก็ลำดับเหตุการณ์ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ประจำปี 2567 ตั้งแต่ต้นปี ตั้งแต่มกราเป็นต้นมา จนถึงเดือนธันวาคม วันนี้วันที่ 29 อีก 2 วันก็จะสิ้นปีเก่า แล้วก็ย่างเข้าปีใหม่ ตั้งแต่ 1 นาฬิกา ตั้งแต่ 1 นาฬิกาเป็นต้นไป ก็จะย่างเข้าปีใหม่ วันใหม่ เดือนใหม่ แต่สิ่งที่มันไม่ใหม่ก็คือชีวิต ชีวิตเรานั้นมันเก่าลงเรื่อยๆ หรือความแก่นั่นแหละ ชีวิตคนเรานั้นเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราต้องรู้จักเตือนตนเอง อย่าสนุกสนานจนเกินขอบเขต ประการที่สอง อนุฏฐานมลาครา บ้านเรือน บ้านเรือนที่ไม่เคยปัดกวาด ตรอกซอกซอย ถนนหนทาง ไม่ว่าด้านหน้าด้านหลัง ห้องน้ำห้องท่า ที่อยู่อาศัย ที่หลับที่นอน เราไม่เคยปัดกวาด ไม่เคยชำระ ไม่เคยจัดให้มีระบบระเบียบ มันก็ทำให้เกิดความสกปรก เกิดความสกปรก เกิดความไม่น่าทัศนา ไม่น่าอาศัย โดยเฉพาะความสะอาดเนี่ยเป็นหัวใจของ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นวัด โรงเรียน หรือบ้านเรือนแต่ละหลัง ความสะอาดนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ความสะอาด การรู้จักกำจัดขยะ รู้จักแยกขยะ ขยะอะไรที่มันขายได้ ขยะอะไรที่เผาทิ้ง เราต้องรู้จักแยก โดยเฉพาะในงานวัดเนี่ย งานวัดแต่ละปีเราก็จัดเป็นประจำทุกปี 30 31 ของทุกปี เราก็จัดโดยเฉพาะขยะ ขยะนี่ถ้าเรารู้จักแยก รู้จักกำจัด มันก็จะไม่เกิดความสกปรก อย่าว่าแต่จัดงานปีใหม่ปีเก่า แม้แต่วันพระวันธรรมดาธรรมดา เวลาคนก็กินข้าวกินของ กินของกินต่างๆ เขาก็ทิ้งเรี่ยราด ทิ้งร่วมกันนั่นแหละ อะไรคือของขายได้ อะไรคือของขายไม่ได้ อาตมาจะพูดเน้นประจำ ขยะตัวไหนที่มันขายได้ ขยะตัวไหนที่เป็นขยะที่ต้องเผา ให้เราแยกออก รู้จักแยก รู้จักเก็บ รู้จักปัดกวาด ถ้าเราไม่รู้จักกำจัด ทั้งในบ้านทั้งนอกบ้าน ในวัดนอกวัด มันก็เป็นมลทิน คือมันไม่น่ามอง บ้านเรือนต้องการความสะอาด วัดวาอารามก็ต้องการความสะอาด โรงเรียนก็ต้องการความสะอาด เวลาเราไปเห็นบ้านไหนเมืองไหน โอ้ บ้านเมืองก็สะอาดเรียบร้อย มีระบบระเบียบ เราก็น่าดูน่าชม อยากจะเอามาพัฒนาบ้านเรือนของตนเอง หน้าบ้านมีรั้วรอบขอบชิด มีทางเข้าทางออก มีที่อยู่อาศัยที่น่าอยู่อาศัย นี่แหละ ถ้าเรารู้จักจัดระเบียบ
ก็ជួយបុណ្យ
ให้เกิดความเรียบร้อย บ้านเรือนมันก็น่าอยู่อาศัย
ចង់ជួយបុណ្យណោះ
น่าอยู่อาศัยยิ่งขึ้น คนในบ้านก็มีสุขภาพดี
คนแก่
มีญาติมีพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าว ก็ดู เออ สะอาดสะอ้านสะอาดตาดี ก็น่าดูน่าชม นี่คือบ้านเรือนที่ไม่รู้จักปัดกวาด ไม่รู้จักลุกขึ้นทำความสะอาด มันเป็นมลทิน มันเป็นความสกปรก มันบ่งบอกถึงนิสัยของคนเรานั้นด้วย นิสัยใจคอเรานี่แหละ ชอบความสกปรก ไม่ชอบทำความสะอาด เวลาไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ตามมักง่าย กินแล้วก็ทิ้งขว้าง ไม่รู้จักทิ้งลงถังขยะเป็นต้น นี่แหละ ให้เขาบอกว่า นักปราชญ์ท่านบอกว่า ที่ใดสะอาด ที่นั้นมีนักปราชญ์มาเกิด ที่ใดสกปรก ที่นั้นมีสัตว์นรกมาเกิด นำไปคิด ขยะต่างๆ ที่เรากินเราซื้อมาจากตลาดจากร้านค้า อะไรก็ตาม หนึ่งชิ้นมันก็เป็นขยะ สองชิ้นมันก็เป็นขยะ โดยเฉพาะในเขตวัดวารามของเราเนี่ย เวลามีงานศพแต่ละครั้ง โอ้ย ขยะไม่เว้น เยอะแยะขยะ มีทั้งขวดน้ำอื่นๆ เราก็ต้องเก็บ เอาไปซ่อนตามซอกตามไหน ไม่ต้องซ่อนหรอก ถ้าอาตมาเดินมาดูหมดเลย ไม่ว่าน้ำหมากน้ำพลูอะไรก็ตาม กินแล้วก็เอาไปทิ้งซ่อนเอาไว้ใต้กอไม้ ใต้ต้นไม้ เนี่ย นี่คือกระนิสัยของคนเรามักง่าย น้ำหมาก ถ้าเราทิ้งลง ถ้าเราเททิ้งให้มันถูกแดด มันก็จะแห้งเอง ถ้าเราเคี้ยว เราใส่ถุง ไอ้ถุงที่มันไม่รั่วไหล แล้วเราเอาไปทิ้งขยะ เวลาเราเอาไปเผา มันก็จะไม่ไหม้ มันจะไหม้ได้ยังไง เพราะมันเป็นน้ำหมาก น้ำหมาก น้ำอะไรก็ตาม น้ำอะไรที่มันสกปรก ให้เราเททิ้งที่ไหนที่แดดส่องถึง แล้วมันก็จะแห้งเอง มันไม่สกปรกหรอก ส่วนถุงพลาสติกอื่นๆ เนี่ย ถ้าพอขายได้เราก็ต้องแยกออก ถ้ามันขายไม่ได้เราก็ต้องเอาไปเผาร่วมกันเป็นขยะเผา นี่แหละ อันนี้คือความสะอาด เป็นหัวใจของสังคม สังคมต้องการความสะอาด ถ้าตรงไหนที่ไหนที่ใดก็ตามมันไม่สะอาด ไม่มีใครอยากจะมองหรอก
สวย
ไปแล้วก็ตำหนิ
สวย
พูดถึงความสะอาด บ้านไหน เมืองไหน วัดไหน บ้านหลังคาหลังไหน โรงเรียนไหน ถ้าเราอยากเห็นความสะอาดให้ดูหน้าฝน อย่าไปดูหน้าแล้ง ดูหน้าแล้งมันทำความสะอาดง่าย แต่ถ้าเราดูหน้าฝนเราจะเห็นนิสัยคนเลย ตั้งแต่ผู้บริหาร ถ้าเป็นวัดก็ดูเจ้าอาวาส ถ้าเป็นโรงเรียนก็ดู ผอ. ดูครู ถ้าเป็นหมู่บ้านก็ดูผู้ใหญ่บ้าน ดู อบต. ดูว่าตามตรอกซอกซอยมีน้ำขังน้ำท่วม มีอะไรเกรอะ มีอะไรท่วมขังอยู่ไหม นี่แหละ นี่คือบ้านเรือน ความสะอาด ให้ดูหน้าฝน แล้วเราจะเห็นนิสัยของคนผู้นำผู้บริหารบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กๆ เช่นวัด เนี่ยวัดเราแต่ก่อนมันไม่สะอาด แต่ก่อน มันไม่ใช่ไม่สะอาด วัดเราเนี่ยมันแฉะ มันแฉะมากแต่ก่อน ตั้งแต่มาใหม่ๆ แต่พอระยะหลังๆ ก็เริ่มดีขึ้น เพราะเราไม่ต้องการความแฉะความสกปรก เราต้องการเน้นความสะอาด ใครไปใครมาเขาก็ได้เห็น เออ วัดสะอาดร่มรื่น น่าอยู่น่าอาศัย บ้านเราแต่ละหลังก็เช่นเดียวกัน ขยะหนึ่งชิ้นมันก็เป็นขยะ สองชิ้นก็เป็นขยะ รู้จักแยก ไม่ว่าหน้าบ้านหลังบ้านก็ตาม และขยะอย่าเอาไปทิ้งนอกบ้าน อย่าไปทิ้งหน้าบ้าน อย่าไปเผาขยะหน้าบ้าน มันบ่งบอกถึงนิสัยคนมักง่าย คนเห็นแก่ตัว ถนนเนี่ยเขาสร้างไว้ให้คนได้เดิน ไม่ใช่สถานที่เผาทิ้งขยะ นี่แหละ นี่คือให้เรารักความสะอาด ตรงไหนหน้าบ้านหลังบ้าน ให้ดูตัวนี้แหละ นี่ ประการที่สาม มลัง วัณณัสสะ โกสัชชัง ในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว หน้าหนาวนี่อาบน้ำยาก หน้าหนาว อาบน้ำมันไม่ยากหรอก หน้าหนาว มันไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอก แค่เราเอาน้ำ ทุกวันนี้ก็ทันสมัย ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำร้อน แต่ก็ต้องระวัง ความสะดวกสบาย มันก็แฝงไว้ในความอันตราย นี่พูดถึงเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนนะ ต้องระวังด้วย คนแก่คนเฒ่าที่ใช้ไม่เป็น ลูกเล็กเด็กแดงต้องดูด้วย คนไหนที่ใช้เป็นก็ต้องแนะนำว่ากดปุ่มโน้น กดปุ่มนี้ เปิดเลขโน้นเลขนี้ มันจะร้อนจัดเย็นจัด ก็ต้องบอก ต้องกล่าว ถ้าเราไม่รู้จักแนะนำ ไม่รู้จักบอก ไอ้คนเป็นก็ใช้คนเดียว ไม่รู้จักบอกคนอื่น คนอื่นก็ใช้ไม่เป็น ถ้าเกิดมันร้อนมากก็ทำไง นี่ลำบาก โดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ย คนไม่ค่อยอาบน้ำ ไม่ค่อยอาบน้ำ 7 วันอาบน้ำหนึ่งหนหนึ่งครั้ง
เครื่องทำน้ำอุ่น
แบบนี้มันก็ไม่ไหว เราจะเข้าสังคมได้อย่างไร 7 วันอาบน้ำหนึ่งหน 1 เดือนอาบน้ำหนึ่งครั้ง เราจะไปเข้าสังคมยังไง แค่ลูบหน้าลูบตา ล้างหน้าล้างตามันก็ยังไม่พอทุกวันนี้ สังคมเนี่ยทุกวันมันเปิด บ้านไหนเมืองไหนมันก็เดินไปมาหาสู่กันทั่วถึงกันหมดทั้งหมด ไปแป๊บเดียวมาแป๊บเดียว นี่แหละ เพราะอย่างนั้นเนี่ย การไม่รู้จักปรับเนื้อปรับตัว แต่งเนื้อแต่งตัว อาบน้ำ อาบน้ำอาบท่า อาบน้ำแล้วอย่าไปอาบท่า เป็นสำนวนพูด กินข้าวกินปลา บางครั้งมันไม่มีปลา มันมีแต่แกง มีแต่กับ มีแต่พริก เราก็ต้องกินข้าวกินปลา อาบน้ำอาบท่า แต่งหน้าปะแป้ง อันนี้เป็นสำนวนพูดให้เกิดความไพเราะ ให้มันน่าฟังยิ่งขึ้น บางครั้งมันไม่มีอย่างนั้นก็ได้ แต่เราก็ต้องใช้คำพูดที่ไพเราะเสนาะโสต อันนี้คือช่วงหน้าหนาวให้รู้จักอาบน้ำ โดยเฉพาะคนเฒ่าแก่ เคยพูดเรื่อยๆ เคยพูดเรื่อยๆ คนแก่ให้อาบน้ำตอนกลางวัน กลางวันนู่น ช่วงกลางแจ้ง ไปอาบน้ำกลางแจ้ง เอาน้ำไปตากแดด ตากแดดสัก 4-5 ชั่วโมง แล้วก็อาบกลางแจ้ง ก็จะได้อาศัยน้ำอุ่นด้วย อาศัยแสงแดดด้วย ช่วยได้ ช่วยป้องกันความหนาวเย็นได้ นี่คนเฒ่าคนแก่นะ แต่พูดลูกเล็กเด็กแดงก็ไม่เป็นไรหรอก ให้บอกว่า 10 ปีอาบน้ำบ่หนาว 20 ปีเกี่ยวสาวบ่เบื่อ 30 ปีสู้เสือทุกภาค
เจเลี้ยวติด
40 ปีไปนาก่อนไก่ขัน 50 ปีกลับจากนาไฮ่นอนถอดหุย 60 ปีเป่าขลุ่ยบ่ดัง 70 ปีย่างทางบ่ซื่อ 80 ปีลงเรือบ่ได้ 90 ปีขี่ไหลบ่ฮู้ 100 ปีไข้กระต่ายบ่ไข้กระต่าย นี่คนโบราณเขาสอน
หมายถึง 100 ปี
เด็กเล็กๆ นี่มันอาบน้ำไม่หนาวดอก แต่ถ้าคนแก่นี่ต้องระวัง อาบน้ำตอนกลางวัน ช่วงแดดช่วงร้อนเนี่ย ตอนเช้าอย่าไปอาบเด็ดขาด ห้ามอาบเด็ดขาด ตอนเย็นด้วย อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง อาบน้ำ ถ้ามันอาบยาก เราก็ต้มน้ำ ถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น เราก็ต้มน้ำให้มันพอเดือด แล้วเราไปผสมน้ำเย็นให้มันพอเย็นๆ เป็นน้ำปกติ อย่าให้มันร้อนจัด ถ้าร้อนจัดผิวมันก็จะแตก ถ้าเราผสมให้มันเป็นน้ำปกติเหมือนเราอาบทั่วไปนี่ นี่มันจะดี นี่แหละ มลัง วัณณัสสะ โกสัจฉัง ความเกียจคร้าน ไม่รู้จักแต่งเนื้อแต่งตัว มันก็เป็นความสกปรก มีกลิ่นตัวกลิ่นเหม็นกลิ่นอับกลิ่นชื้น เวลาเข้าสังคมมันก็ไม่น่าเข้า ไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ เป็นต้น ประการที่สี่ที่สำคัญ ปมาโท รักขโต พลัง ความประมาทเป็นหนทางแห่งคนแห่งการรักษา โดยเฉพาะช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่สำคัญมาก คนเรามีรถมีเรือ ต่างคนต่างก็รีบ เขาก็รีบ เราก็รีบ ทำอย่างไร เราจึงจะปลอดภัย เวลาไปไหนมาไหน เข้าเมือง กลับบ้าน ไปตลาด ไปสังสรรค์สวนเสฮาต่างๆ เราต้องดูตัวเราด้วย เมาแล้วอย่าขับรถ เมาให้อยู่กับที่ อยู่กับบ้านกับช่อง อย่าคึกคะนอง อย่าคิดว่า โอ้ ไม่เป็นไรดอก ไอ้คำว่าไม่เป็นไรนี่ส่วนมากมันมักจะเป็นไรนะ มีคนเตือน ดีแล้วที่มีคนเตือน เราก็รู้จักฟังบ้าง อย่างเนี่ยช่วงกฐินที่ผ่านมาเนี่ย มันหลายเดือนก็เคยเล่าให้ฟังเรื่อยๆ บนธรรมาสน์ก็เคยเล่า ไอ้ช่วงกฐินที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีเจ้าของพลุ มีเจ้าภาพจ้างเจ้าของพลุไปจุด ดูแลเรื่องพลุตะไลไฟพะเนียวนี่แหละ เจ้าของพลุเขาก็ไปจุด เขาก็เอาเหล็กไปตอก เหล็กท่อนเนี่ย เหล็กก่อสร้างเนี่ย ก็ตัดเป็นชิ้นๆ ไปตอก แล้วก็เอาพลุไปมัด แล้วก็เอาค้อน ไอ้ค้อนปูน ไอ้ค้อนตอกตะปูนี่แหละ เหล็กกับเหล็กมันปะทะกันเกิดอะไรขึ้น นี่แหละ นี่ความประมาท เหล็กกับเหล็กมันปะทะกัน เหมือนก้อนหินกับก้อนหินปะทะกัน มันเกิดการแตกประกายไฟ พอประกายไฟปุ๊บ พลุมันก็ดับ มันก็แตก แตกก็ตาย เจ้าของพลุก็ตาย ลูกน้องของเจ้าของพลุก็ตาย ตายคาที่ ไอ้ตอนมีคนไปเตือนก็บอกว่า โอ้ ไม่เป็นไรหรอก นี่แหละ เราต้องรู้จักสำเหนียกเอาไว้ เวลามีเพื่อนฝูง มีญาติ มีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เขาตักเขาเตือนก็รู้จักฟังเขาบ้าง รู้จักยั้งชั่งใจบ้าง ถ้าเราไม่รู้จักฟังคน ไม่รู้จักอันตราย ไม่กลัวอันตราย มันก็จะมักจะเกิดอันตราย โดยเฉพาะช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไม่อยากให้คนไทยได้รับอันตรายต่างๆ อยากให้ปลอดภัยทุกคน ไปมาปลอดภัย กินดื่มปลอดภัย พูดจาปลอดภัย ทั้งไปและกลับ การขับรถช้าๆ มันก็จะดี ด้วยความไม่ประมาท ตรอกซอกซอย แยกซ้ายแยกขวา ทางเอกทางโท ให้รู้จักชะลอบ้าง โดยเฉพาะสุภาพสตรีที่ขับรถ ไม่ว่าจะเป็นขับรถกระบะก็ตาม ขับรถก็ตาม ตามที่สังเกตดูนะ สังเกตพฤติกรรมคนขับรถ หนึ่ง สุภาพสตรีขับรถ สอง คนแก่คนเฒ่าขับรถ สาม เด็กขับรถ และสี่ คนเมาขับรถ สี่กลุ่มนี้จะมีพฤติกรรมคล้ายกัน คล้ายกันมาก คนเมาเนี่ยก็คือส่วนมากเป็นผู้ชาย ส่วนใหญ่นะ เวลาขับรถจะมีพฤติกรรมใกล้เคียงกันมาก เท่าที่สังเกตดูนะ เวลาออกจากวัดไปซื้อข้าวซื้อของหรือไปเทศน์อะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นทางสามแยกสี่แยก ทางที่เขาให้ผ่านไม่ผ่าน มักจะประมาท ประมาท โดยเฉพาะทางแยก ทางสามแยก ที่มีสองเลน แล้วก็มีไหล่ทาง มีไหล่ทางนิดๆ มันพอวิ่งได้หรอก นั่นคือก็ห้าม ห้ามวิ่ง ห้ามผ่าน เช่นสามแยก แยกไปทางขวา เราวิ่งตรงเนี่ย ถ้าตรงเนี่ย ถ้ามีทางสองเลนเนี่ยห้ามวิ่งเด็ดขาด ห้ามไปเด็ดขาด ถ้าเกิดเราโชคไม่ดีเนี่ย นั่นจะเกิดเหตุเกิดภัยขึ้น แต่ถ้าเป็นทางสามเลนตรง สามแยกตัวที สามแยกไปทางขวานั่นแหละ อย่างเช่น สามแยกสโหน ไอ้ตรงที่มีร้านสังฆภัณฑ์เยอะเนี่ย ตรงนี้เนี่ยห้ามผ่านเด็ดขาด ผิดกฎหมายด้วย เพราะมันเป็นทางสองเลน แต่ถ้าเป็นทางสามแยกเรือนจำ ญาติโยมก็คงจะจำได้ สามแยกเรือนจำ ไอ้ตรงที่มันวิ่งมาจากไอ้ฝั่งขวานั่นแหละ ถ้าออกนอกเมืองอยู่ฝั่งขวา ถ้าเราเข้าเมืองอยู่ฝั่งซ้าย อันนี้จะเป็นทางสามเลน สี่เลนกับเลนกลับ แบบนี้เลนซ้ายสุดก็จะบอก ช่องซ้ายผ่านตลอด แล้วก็หน้าสนามกีฬาเขาก็บอกช่องซ้ายผ่านตลอด แต่ถ้าช่องที่สองที่สามตรงกลางเลยห้ามไปเด็ดขาด เนี่ย เพราะเขาบอกว่า ช่องซ้ายผ่านตลอดก็คือวิ่งได้ตลอด เพราะมันมีอยู่สามช่อง สี่ช่องกับช่องกลับ นี่คือเราต้องรู้กฎจราจร การใช้รถใช้ถนน ไม่ว่าจะเป็นช่วงส่งท้าย